ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเลนส์ Cinema น่าใช้อีกตัวนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยครับ มันคือ Laowa เก้า มิล T สองจุดเก้า Zero Distortion ครับเพื่อนๆ ทำไมผมถึงบอกว่ามันน่าใช้รู้ไหมครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเลนส์ Ultra Wide เก้า มิลนะครับ ที่ขนาดเล็กมากๆนะครับเพื่อนๆ นอกจากเล็กไม่พอนะครับ ตัวนี้มันยังเป็น Zero Distortion ด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยเวลาถ่ายงาน Cinema นะครับ หรือถ่ายวิดีโอเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าภาพที่ได้เนี่ยมันจะมีอาการ distort ที่ปลายภาพนะครับ หรือมุมภาพต่างๆนะครับ เพราะว่าตัวนี้ออกแบบให้เป็น Zero Distortion เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมผมถึงบอกว่าตัวนี้มันถึงน่าใช้กันนะครับ มาดูสเปคพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ มาเริ่มแรกกันที่ตัว Image Sensor ก่อนเลยครับ เห็นเล็กๆแบบนี้นะครับ เขาออกแบบมาให้เป็น Image Sensor อยู่ที่ Super สามสิบห้า นะครับ หรือว่า เอ พี เอส ซี นั่นเองครับเพื่อนๆ ดังนั้นเลนส์ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับการใช้งานร่วมกับกล้อง Cinema ได้ก็คือตัว Sony แน่นอนครับ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนที่ใช้กล้อง Sony ที่เป็น Super สามสิบห้า อยู่ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งซึ่งรองรับการใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยครับส่วนตัวต่อมานะครับก็คือตัว Nikon Z Mount ครับเพื่อนๆ ซึ่งตัวนี้รองรับการใช้งานได้แน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Fuji X Mount ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ รวมไปถึง Leica L Mount นะครับ และที่สำคัญคือ Micro Four Thirds นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ออกแบบมารองรับการใช้งานร่วมกับ Image Sensor ของ Micro Four Thirds ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวนี้เป็นอะไรที่น่าใช้มากๆนะครับ เพราะเพื่อนๆสังเกตดูด้านหน้าไหมครับ นี่ครับ สังเกตไหมครับว่าด้านหน้าที่ผมบอกเนี่ยหน้าเลนส์มันไม่ปูดออกมานะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยพอเลนส์สิบสี่มิลเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าหน้าเลนส์มันจะโค้งแบบป่องออกมาเลยใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้นะครับ เก้า มิลนะครับ หน้าเลนส์ไม่ปูด แถมยังใส่ฟิลเตอร์วงกลมได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกลียวฟิลเตอร์วงกลมที่เขาออกแบบให้มาเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถหา เอ็น ดี filter ใส่หรือว่า ซี พี แอล ตัดแสงใส่ได้ง่ายมากนะครับ ซึ่งการออกแบบแบบนี้มันดียังไงรู้ไหมเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีขนาดเล็กและเบามากๆนั่นเองครับ เพราะว่ามันเบาเพียงแค่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด กรัมเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการเอาเลนส์ตัวนี้นะครับใส่ฟิลเตอร์ ซี พี แอล หรือใส่ฟิลเตอร์ เอ็น ดี นะครับขึ้นโดรนในการถ่ายภาพทางอากาศนะครับ ถือว่าเป็นอีกเลนส์ตัวหนึ่งซึ่งเหมาะมากๆครับ เพราะว่าเก็บองศาภาพได้กว้างไม่พอนะครับ เรายังสามารถติดฟิลเตอร์ได้ง่าย แถมที่สำคัญมันเล็กและเบามากๆด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมาะมากๆเลยครับ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการเอาติดบน gimbal นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็รองรับแน่นอนครับ ด้วยน้ำหนักและขนาดที่เล็กขนาดนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกต่อการใช้งานของเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ต้องถือ handheld ในการถ่ายวิดีโอไว้ตลอดเวลานะครับ ส่วนจุดเด่นข้อต่อมาของเขานะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับ เห็น body เป็นแบบนี้นะครับเขาออกแบบ housing ของตัว body เขาเนี่ยรองรับงาน cinema เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะมีเฟืองเกียร์ด้านบนนะครับ ซึ่งเป็นแบบเฟืองเกียร์ที่รองรับการปรับในส่วนของตัวโฟกัสนั่นเองครับ ซึ่งมีความหนืดกำลังดีนะครับ ส่วนเฟืองเกียร์อีกเฟืองนึงนะครับ เป็นเฟืองเกียร์แบบไม่มีคลิกเช่นเดียวกันครับ ซึ่งรองรับการปรับตัววงแหวนตัวรูรับแสงนั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะครับเป็นแบบ ศูนย์จุดแปด MOD นะเพื่อนๆ ซึ่งมันรองรับการใช้งานกับอุปกรณ์ Cinema ทุกค่ายนะครับ เราไม่ต้องต่ออุปกรณ์เสริมเช่นพวกยางรัดอีกแล้วนะครับ ดังนั้นตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับตัว Follow Focus ได้เลยนะครับของทุกค่าย เรียกว่าสะดวกในการใช้งานสำหรับคนที่ใช้งานในกองมากๆครับ และที่สำคัญนะครับ พอเห็นวงแหวนรับแสงแล้วนี่ผมเช็คให้แล้วครับเพื่อนๆ ตัวนี้สามารถเปิดรูรับแสงได้กว้างสุดคือ T-Stop สองจุดเก้า นะครับ ซึ่งมันสามารถละลายหลังได้สวยมาก และสามารถถ่ายได้ดีในที่แสงน้อยนะครับ เรียกว่าตัวนี้รูรับแสงกว้างนะครับ พร้อมใช้งานนะครับในที่แสงน้อยแน่นอนครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเลนส์ที่ต้องถ่ายแบบ wide shot นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมมองเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ handheld ถ่ายได้แบบสบายๆครับ เรียกได้ว่าพร้อมใช้งานสำหรับช่างภาพมืออาชีพเลยครับ แถมเรายังสามารถละลายหลังได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มี minimum focus ที่ใกล้มากๆด้วยนะครับ เราสามารถขยับเข้าใกล้ตัวแบบมากขึ้นนะครับทำให้ฉากหลังดู out of focus ได้มากกว่าเดิมด้วยครับเพื่อนๆ ส่วนในเรื่องของโครงสร้างเลนส์นะเพื่อนๆ เห็นว่ามันเล็กขนาดนี้นะครับ มันมีโครงสร้างเลนส์คือ สิบห้า ชิ้นใน สิบ กลุ่มเลยนะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้ให้ความคมชัดที่สูงมาก ไม่เชื่อเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูตัว เอ็ม ที เอฟ chart กับผมเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผลทดสอบออกมาของ เอ็ม ที เอฟ Chart เนี่ยตัวนี้บอกได้เลยว่าตัวนี้มีความคมชัดสูงนะครับ และอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนคงไม่รู้นะครับ ตัวด้านหน้าเลนส์ของเขานะครับ coating ที่เรียกว่า Frog Eye Coating ครับเพื่อนๆ ตัว Frog Eye Coating เนี่ยเป็นเอกลักษณ์พิเศษของตัว Laowa นะครับ โดยเฉพาะเลนส์ Cinema เนี่ยเขาออกแบบมาในการ coating ตัวนี้ครับ ให้สามารถป้องกันตัวคราบมัน และก็ละอองฝุ่นละอองน้ำได้นะครับทำให้เราสามารถทำความสะอาดตัวหน้าเลนส์ได้ง่ายมากๆนะเพื่อน ตัวนี้เรียกได้ว่าสามารถลุยงานแบบสมบุกสมบันได้เต็มที่เลยครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาเลนส์ Cinema มุมกว้างนะครับ แล้วขนาดเล็กและเบาแบบนี้นะผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่คุ้มค่าต่อการลงทุนในการซื้อมาเพื่อทำงานมากๆนะครับ เพราะนอกจากได้เลนส์แบบนี้นะ นี่เลยเพื่อนๆ มันยังมาพร้อม hard case ที่เป็นตัวของมันแบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเก็บเลนส์ไปใช้งานในกองถ่าย สามารถลุยได้ทุกที่ทุกสถานการณ์นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้นอกจากตัว body มันจะออกแบบมาทนทานแล้วนะ ตัว hard case ที่ออกแบบมาเนี่ยยังกันน้ำกันฝุ่นกันละอองฝนได้ด้วยนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าตัวนี้พร้อมใช้งานสำหรับช่างภาพมืออาชีพแบบสุดๆเลยครับ